กูมาละ
ต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่า
They're in danger of being eliminated from the tournament.
กันกันคน
กูมาละกูมาละ หาย
The Steamrollers will need to try again.
ไหว
ขอต้อนรับเข้าสู่เกม The Finals เกม FPS Multiplayer ที่ผมและสองสหายชาวออฟฟิศเพิ่งได้ลองเล่นกันไปในช่วง Open Beta ที่เพิ่งผ่านมานี้นะครับ แล้วผมก็ได้ตัดสินใจรวบรวมบรรยากาศ gameplay การเข้าท้าชิงที่เต็มไปด้วย moment สุดจะมันและกาวของพวกเรามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องผมอีกเนาะในอนาคต ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม ขอให้ enjoy วิดีโอนี้เต็มที่ได้เลยนะครับ Go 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 go
กูดักอยู่
วู้ฮู
โอเคไม่มี
้
ไอ้ หลังคาหลังคา
The Overdogs are the first to play fetch. They've started our first cash out.
Smoke out. กูดึงมันอยู่ แค่เช้าเลย
มันแคสเอามันต้องรอเวลา
Contact หลังคา กูมาละ
The live wires.
กูต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่า
They're in danger of being eliminated from the tournament.
กันกันคน
กูมาละกูมาละ หาย
The Steamrollers will need to try again.
ไหว
I'm with you one hundred
โอเค
ก็แคมป์แม่งตรงนี้ไปเลยสิครับผมรอเหี้ยอะไรล่ะ
percent.
ไอ้เหี้ยเกียร์แม่งดับหลังคนด้วยไอ้ค้อนไปแล้ว
The Overdogs land the first cash out.
ไปแคชเอาเอไหม
ไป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  กำลังไปหาไอ้ปันอยู่ไอ้ปัน
Alert! Steamrollers are back in action.
หนีไปปัน เกียร์เกียร์หนีหนี
ใช่มัน
ไม่
มึงสู้เลียไม่ได้เกียร์
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงกูเพื่อน
อ้าว เทรดกัน
ฮะเพจ
เหี้ยกูชอบค้อนชิบหายเลยมาเพื่อนปู ปู
ต้องไปไหนต้องไป
อ๋ออันนี้แข่ง
วอล
เอ่อต้องวอลเอาเงินเอาเงินเอาเงินจากวอลแต่ว่าเงินมันหยิบไปละ หาวอลหรือว่าอะไรตัดคน
ตัดเลย
Donated.
หน้าที่ยิงอยู่อะไปตุ๋ยมันที่ยิงอยู่ไปไปตุ๋ยมัน
Complete. A new vault just appeared.
ไปไหน
Let's see who grabs that cash. An awkward
เอาเลยเกียร์เอาเลยเกียร์
Team wiped.
อ้าวนั่นแหละ
Folks.
ชุบอยู่
อยากได้ killer เว้ย
แป๊บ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 เดี๋ยวกูฮิวให้แป๊บนึง อ่ะขึ้นมาอ่ะเกียร์กูมาละ คณะ
ไปบอก
กูว่า
Hold on, and they're opening Vault four.
อื ม เพื่อนเพื่อน
แป๊บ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 
Wires are back in action.
เชี่ย
มันมีตัวหนึ่งที่เลือดจะตาย
ไม่ไหววะ มันฮิวแล้วไง
เอาได้ไงวะ
มันมี sentry อ่ะ ไป
เราต้องเราต้องไป cash out ปลดหมื่นห้าให้มันไม่ได้
ไปไปแย่งไปแย่ง cash out ไปแย่ง cash out
ใต้ตีน
เอา jump pad เอา
Let's get airborne.
อามินอามินอามินโอ้เชี่ยเพื่อนโอ้
Cash out now for the success.
โอ้
One team's loss is another team's gain. That cash
โอเค
now belongs to the
cash out cash out
Ells.
เอ้ย
cover หน่อย
เออปิดอยู่
The Steamrollers have commenced
ฮิวหน่อย
แป๊บแป๊บ
a cash out.
Throwing goo grenade.
เอาเลย
Here's the barricade.
ปั่นถ้าเกิดใหม่รีบมานะกูไม่สามารถช่วยมึงได้
เออรู้แล้วสิบวิ
แค่ข้างบน
สี
ข้างบนไม่เคลียร์ดิ
เออ ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์เดี๋ยวมันปาระเบิดลงมาใจเย็น
มาละ
ไอ้แก๊ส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  Protecting fire จากข้างบนโอ้ย
I'm not sure this match needs even more excitement, but here we go anyway.
ฮิวอยู่กูฮิวอยู่
A new event is about to start.
หลังคา หลังคา contact หลังคา
ไปขอแป๊บนึง
flash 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 กูบอด Reloading
The arena is transforming into a physics-defying playground.
อ่า fuck fuck กูล่วง
We're warping space-time in the arena.
fuck fuck กูล่วง Shit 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 shit
Let's see if the last rank of a team wipe.
เก็บหนึ่ง
Our contestants will need to
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ย ได้พอดี
หนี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 
นี่นี่ไปเดี๋ยวไป
The Overdogs are on the way to glory.
เฮ้ยกูอยู่
สีไปสีได้
Cash out complete, and the Overdogs reap the rewards.
กูอยู่กูอยู่บนหลังคา กูอยู่บนหลังคา
Oh, a new vault. This is going to get very interesting very fast.
เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันจะ cash out อีกหมื่นห้าโอเคมันมันจะนำเรานะไอตีนั่นนะไอตีซีอ่ะ
งั้นงั้นเราต้องไปเอามัน
โอเคกูฆ่าคนข้างบนได้ไหม
มีแต่ขี้ไม่มีตาย
อ่ะกูกลับฐาน
ตายตาย
หลังคาหลังคาหลังคา
ได้แล้ว
จะดีแล้ว
หลังคา
ที่ยังไม่ได้ไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูรอดเอ้ย
Ten seconds.
กูไม่รอดกูไม่รอดเกือบไม่รอด
Jump zone here.
แล้ว contact ชั้นหนึ่งโอ้ย
An amazing show of
ไม่เป็นไร
qualify
qualify qualify
skill, but we are out of time.
ชนะ
ไม่ชนะแต่ว่า qualify
The
ชนะว่ะ
เย้ชนะ
Overdogs first in
เย็ดเค
ห้าร้อยบาท
ชนะอยู่ ห้า ร้อย
stick to the same old trick in the next round.
ชนะ ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
แม่งแบบทีมนั้นคงเจ็บใจ
The Steamrollers just took another team's funds.
เออ
Risky moves reap rewards.
Keep your eyes on the remaining contestant on the Steamrollers.
ตายหนึ่ง
ตายตายเอาเร็วเร็วเลยเกียร์เอาเลย
It's their time to shine.
รีบๆเลยมึง
Goo grenade out.
The Shock and Awe will need to reboot.
Goo grenade.
Team wiped.
Yes
เออแม่ง้
เย โดได้แล้วเย้
เออ
The Shock and Awe are in trouble
ไปบีต่อไหม
Let's go
right now.
Let's go Let's go Go B Go B Go B
They'll need to up their game if they want to get to
บีต้องเร็วเลยนะ
Let's go
the next round.
คือเรา เป็นหัวขโมยเลยเว้ยเมื่อกี้เอาจริงๆ
Cash out.
ใครๆก็ต่างชอบขโมยกันทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย contact ปันตาย
โอ้
อยู่ไหนวะพอเห็นละ
น่า
โอ้ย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 
เอาอะไรเดี๋ยวกูช่วยปั่นให้
เออเออแป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
I'm dead I'm so dead I'm so dead dude เอาเร็วเลยเกียร์เกียร์ขึ้นมาอีกทีนึงอีกที เอาเร็วเลยเกียร์เกียร์ขึ้นมาอีกทีนึงอีกที
The Kingfish
ชุบด่วน
เกียร์มึงกูกูยกค้อนให้มึงเลย หน้าที่มึงเลยอันนี้
บอกแล้วว่ามันดีปืนเที่ยเนี่ย
ไม่ทันแล้วต้องต้องไปที่อื่นนะ
Money may not grow on.
รอสามไหม
วอสามวอสามไปไปไปไอ้นี่ละมัน cash out ไปละ
The Steamrollers are putting the squeeze on Vault three.
มีมีมี มี contact อยู่ที่สาม
Jump pad here.
กูขึ้นมาละ อยู่ไหนวะ
Not a stale moment yet, and we just passed the midway point of this
ตายตาย
point. Special delivery!
เอาไปเลย
ไม่ต้องห่วงกู กูแพ้ที่กว้าง
I'm taking it. I'm running, dude. I'm going to cash out. D D D กูอยู่ site D.
ไปเหรอ
คือมึงเอาจริงปะเล่นเล่นแท็กติกขโมยดีกว่า เว้ย
With an iron fin, the
We're here.
ที่กว้างเนี่ยที่กว้างอย่างนี้กูเกลียดมาก
The Overdogs have kicked off a cash out.
กูขึ้นไปดักข้างบน
เออกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างกูเฝ้าข้างล่าง
เดี๋ยวกูมาเฝ้ากับเอ
มาละ ถ่วงเวลาให้
The Kingfish initiated.
เอ้ยกูรถ contact ข้างใน
It's event time. I hope our contestants are feeling
เราไปหา
I'm dead I'm dead I'm, I'm so dead มีมีเยอะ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 เอาคนในก่อนคนคนในหน้าก่อนแพนด้าก่อนแพนด้าง่ายกว่า
right in here.
เฮ้ยมันแย่งมันอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
Things are about to get a little apocalyptic in the arena.
เอาเลย
The Steamrollers just lifted a cash out.
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
Ah, that was so well played.
เฮ้ย กูตาย สู้ๆนะกูตายอยู่
อ่ะกูสโมก
มันชุบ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 ไปไอเกียร์ข้างในห้องมันชุบ อีกทีนึง อีกตัวนึง เคลียร์เคลียร์เคลียร์ชุบอีกเกียร์ชุบอีกเกียร์ก่อน
Complete team wipe for the Shock and Awe.
ชิด อ๋อ nice try
แต่ไม่เป็นไรเหมือนเล่นกันอยู่สองตี <laughs> ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ตีหนึ่งตีสอง
เออ
รีบกลับไปดีนะรีบกลับไปดี
Back into the arena. Team respawn.
เออไม่รู้ทันไหม ไปลองไปดู อาจจะไม่ทันแต่ไม่เป็นไร
แต่ถ้าได้นี่งงอยู่
เออ ได้เฉย
The Overdogs are on the way to
อ้าว อยู่ดีก็
ไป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 
glory.
C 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 jump pad เอา
Time to bounce.
เฮ้ย
อ่ะ
เอาค่ะ
ตังไล่
ชั้นชั้นหนึ่งมีชั้นชั้นหนึ่งมี อาจจะแล้ว
ไงเจ้าพ่อหนุ่
หลายตีหลายตี
A
ม
หลายตี
regal moment as the Kingfish have concluded a cash out.
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
sixty seconds left. Our contestants need to pick it up a notch.
สองตัว มันจะชุบเพื่อเอ้ยมันทำไมมันชุบเร็ว
And there's another vault available for our
ขนาดนั้นน่ะ
นั่นดิ
cash-hungry teams.
อันนี้นี่ไงมันเป็น หมอไงมันไป
With only one member left, the Shock and Awe need to
ชาร์จ
โอ้ยเชี่ย
proceed cautiously here.
ต้องมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ
Turns out that there aren't plenty of fish in the sea.
ไม่มันเป็นหมอมันมีที่ปั๊มหัวใจอยู่
Only
ไปแค่เช้า
เก็บแกนะเออ
โอเคเออไม่เป็นไรหมดเวลาพอดี
ชนะไหมชนะ
ไม่ไม่แน่ไม่แน่มีคน cash out ทันพอดีต้องไอ้นี่ต้องดูว่ายอดถึงป่ะเกียร์เราต้องขึ้นข้างบนให้ได้ว่ะทางนี้ทางนี้
นี่ทางนี้
เชียร์ลูกซองลูกซองระวังระวังระวังมีลูกซองเฮียละ
เพื่อนตายคนหนึ่งเพื่อนตายคนหนึ่ง
มันไม่ไม่กูตายเหมือนกันเราอาจจะโดน eliminate นะเพราะคนฝากสองหมื่นสอง let's go
ทำทางให้เพื่อนก่อนละกันไอ้เหี้ย
Ten seconds.
อ่ะมึงจะเอาไงกับกูไอ้เย็ดแม่
กระเดา
All out of time.
น็อกเอาว่ะโทษโทษโทษน็อกเอาน็อกเอาเพ
Unbelievable determination from the
ราะว่าไอ้นี่มันฝากสองหมื่นสอง
อะไรอะไร
competitors.
ได้เป็นไร
A victory roll for the Steamrollers in this round.
ไม่ใช่แบบ จริงๆนะ ถ้าถ้าอย่างนี้เรา เอ เอฟเคอยู่เก่ง
They'll have to keep from getting flattened in the next match.
<laughs> เรารออันสุดท้าย
เออเฮ้ยแต่เกมดีว่ะกูว่าเกมดีมากเลยนะ
มันมันต้อง balance ก่อน <laughs> ก็ว่า balance ไป
ใช่ใช่เมื่อกี้มันฮิวไวเกินไอ้คนนั้นไอ้ยมันไม่ใช่ฮิว
ไม่มัน
มันชุบ
มันไอ้นี่มันเป็นมิดนี่มันเป็นมิดเหมือนกูไงแล้วมันมีเครื่องปั๊มหัวใจไง
อ๋ออ่าอ่า get get